You try to understand how our touch can cause explosions. Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
ไปแล้ว โอ้โห เนี่ยดังขนาดรถแบบสัญญาณการขโมยดัง โอ้โห ราคานะ โอ้โหซัดกันหนักโอ้โห ราคานะโอ้โห Veyron มาแล้วนะฮะปฏิกิริยาผู้คนนะฮะที่ ได้เจอซุปเปอร์คาร์ครับ โอ้โห ขนลุกครับ
Oh, yeah, anyone that coming, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Thanks. Ain't got no feelings, we just flowing. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ pb Supercar อีกครั้งนะครับผมภาพและตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาจอดเจ้าเบนลี่นะฮะและเป็นครั้งแรกนะฮะที่เราออกทริปกับคันนี้นะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมีซูเปอร์คาร์เนี่ยเขาบอกนะฮะมาประมาณแบบเกือบเกือบร้อยคันหรือเกินนะฮะที่จะมาปิดลานจอดตรงนี้นะฮะพร้อมกับขับรถไปทั่วแอตแลนตาเลยนะฮะอันนี้เป็นขับที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาไปดูตอนนี้นะฮะรถยังมาไม่เยอะน่าจะประมาณเกือบเกือบสิบคันนะฮะแล้วก็มีซูเปอร์คาร์จริงเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าหกคันนะฮะผมพาไปดูกันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมีรถอะไรกันที่มาบ้างแล้วนะฮะ
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
i แปดคันนี้ผมว่าแต่งเท่นะฮะใช้สีดำตัดกับสีขาวได้โหดแต่ว่าที่ผมชอบทะเบียน i แปด ด้วยนะครับคือทะเบียนแบบชัดเจนมากนะฮะพร้อมกับ gtr สองคันนะครับคันหนึ่งสีแดงอีกคัน wide body นะฮะแล้วก็อันนี้นะฮะ Bentley ครับมาจอดเดี่ยวๆเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าขอให้เป็นโซน Bentley นะฮะแต่ว่าไม่มี Bentley มาสักคันเลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นซุปเปอร์คาร์นะฮะพวกแนวสปอร์ตนะฮะมี ดี บี สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ r8 Gallardo นะครับอันนี้มาหล่อๆนะครับสีแดง เท่ๆเลยนะครับสำหรับตัว Gran Turismo แล้วก็มีโอ้โห r8 ครับ เสียงทุ้มๆเลยนะโอ้โห Downshift ทีนี่ทุ้มนะครับหูวิ่งหลังนี่ ใหญ่เหลือเกินนะครับ มาเพิ่มเติมนะฮะกับตัว McLaren ไฟว์เซเว่นตี้ S Spider นะฮะ พร้อมกับ Rolls-Royce นะฮะ Wraith นะฮะ กลุ่มลั่นๆมาแล้วนะครับ แล้วมากันเยอะแน่นอนฮะสำหรับตัวแรกฮะ Huracan แอล พี ห้าแปดศูนย์สองครับ โอ้โห จัดกันมาเยอะเหลือเกินฮะสำหรับอันนี้ Huracan Performante นะฮะหุ่ม มาพร้อมกับ เอ็ม จี จี ที นะฮะ มีตำรวจมาด้วยหุ่มเรียกว่านำขบวนนี้มาเลยนะฮะ โอ้โหจัดกันเต็มๆเลยนะฮะ มีตัว Audi r8 นะฮะ ตัวลองใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Facelift เพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็มีตัว Aston Martin นะฮะ ตัวนั้นผมว่าน่าจะเป็นเอ่อ ดี บี เก้า นะฮะ ไอ แปด นี่บอกเลยฮะ จะมาทั้งทีต้องเปิดประตูหล่อๆนะครับ แล้วก็เข้าไปนั่งเลย <laughs> เรียกว่าวิ่งไปนั่งต่อเลยนะฮะ เอฟ ซี สามสิบ Spider ครับ เวลาจะจอดก็ไม่มีกล้องนะฮะ ปีนดูกันเลยนะฮะ สีเหลืองสวยๆเลยนะครับ
Music keeps me dancing.
จัดหนักจริงครับสำหรับ Acura nsx นะฮะสามคัน โอ้โห ไม่เห็นได้ไม่ง่ายนะฮะที่จะเจอ nsx สามคันนะฮะ มากันหรือว่าเรียงรายกันนะฮะ มี nsx คันแรกนะฮะ สีแนวๆเดียวกันนะครับ มีสีแดง แดงทั้งสามคันเลยฮะ แต่ว่าคันนู้น คันหลังเนี่ยเป็นตัว ฝากระโปรงสีดำนะฮะ ไป wrap มา อย่าลืมนะครับ pb Supercar รีวิว Acura nsx นะฮะ คันละ ยี่สิบหก ล้านในเมืองไทยแล้วนะครับเพจ pb Supercar จัดรีวิวแบบละเอียดที่สุดเลยนะฮะ อย่าลืมดูคลิปตาม description เลยนะฮะ นี่เป็นหนึ่งในภาพที่ผมรู้สึกว่าสวยงามมากนะครับ เพราะว่าการที่มี Acura nsx นะฮะมาจอดกัน สาม คันที่อเมริกา ถือว่าหาไม่ง่ายนะฮะที่เป็นครั้งแรกครับที่จอด สาม คันแล้วก็เป็นสีโทนเดียวด้วยนะครับนี่นะก็เป็น Aventador คันแรกนะที่มาแต่คิดว่าน่าจะมามากกว่านี้ครับ เช็ดถูสะอาดเหลือเกินนะครับ เรียกว่ามาเองเช็ดเองนักเลงพอนะฮะ แล้วก็มีตัว Bentley Yeah, I'm good. How are you? เรียกว่า ทักทายกันเป็นกันเองนะฮะ <laughs> สำหรับคนที่นี่ Aventador นะครับ เจ็ดร้อยขีดสี่นะฮะ โอ้โห ดังเหลือเกินนะครับ โอ้โห ชอบครับเสียงนี้ บอกเลยถ้าเสียงอย่างนี้แลมโบแน่นอนนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะฮะ กับ Aventador S นะฮะ โอ้โห เสียงต้องดุดันนะฮะสำหรับ Aventador S อืม เป็น Lambo Aventador คันที่สองนะที่มาแต่ตัวนี้เป็น S นะ ตัวแรกเป็น เจ็ดร้อยขีดสี่นะครับ Corvette ซี แปด นะฮะคือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ข้างในสวยนะฮะ ออกแบบได้เท่เหลือเกินนะครับ สวยกว่าตัวก่อนนะฮะ เครื่องนะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องวางกลางแล้วนะครับ โอ้มีคอปเตอร์มานะฮะแต่เขาบอกว่าคอปเตอร์จะมาจอดตรงนี้เลยนะฮะ มาจอดตรงนี้ครับ ปิดร้านนะไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าโอ้โห เรียกว่ามากันจัดหนักนะฮะ โอ้โห สุดสูงครับ อย่างกับ จี ที เอ เลยนะฮะนี่คอปเตอร์มาจอดกันนี้นะฮะโอ้โห สุดสุดครับโอ้โห อันนี้อะไรที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยฮะจบคอปเตอร์มาจอดอยู่ข้างหน้าเลยครับผม Veyron มาแล้วนะฮะ คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ Bugatti นะฮะที่มี นี่นะฮะจอด ผมพารถผมมาอยู่นี่ฮะ มี โอ้โห Veyron ครับ ทะเบียน ทูพัวนะฮะ จนเกินไปนะฮะ Veyron นะฮะ มาจริงตามสัญญานะครับ หนึ่งไม่รู้ว่าเป็นแค่ hypercar หนึ่งเดียวเลยหรือเปล่านะฮะที่มาวันนี้ นี้เราก็เตรียมตัว ออกเดินทางกันแล้วนะฮะต่างๆครับโห Aventador ครับ จัดหนักฮะแต่ว่าเราเข้ารถแล้วนะฮะ เตรียมเดินทางครับ โอ้โห หูแตกครับโอ้โห โอ้ โอ้โห จัดหนักครับ โอ้โห โอ้โห คุณอาคารครับ โอ้โห ไม่ครับโอ้โหดังเหลือเกินครับ โอ้ โอ้ ถ่ายไม่ถูกครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ โห เพราะเหลือเกินนะครับ
Had fun, huh? You had fun? Awesome. Go ahead. Sit in. Hop in. Come on.
Um, I, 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 I may just go back soon. Yeah.
You're not going?
I may go back soon. I may leave soon. Yeah. โอ้โห Veyron ครับ มาแล้วนะฮะ อีกสักรอบนึงนะฮะกำลังจะออกเดินทางครับ โอ้โห งามๆเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเบิ้ลกันหนักโอ้โห โอ้โห เอ็ม ไอ ดังเหลือเกินนะฮะ ข้างหน้าเราก็เป็นตัว ซี แปด นะฮะ เราก็กำลังออกเดินทาง แรลลี่ เรียกว่าเป็นแรลลี่ที่ใหญ่ที่สุดในแอตแลนตานะครับ โอ้โห ไอ แปด ซัดกันหนัก โอ้โห ราคานะโอ้โห Aventador อยู่ด้านข้างผมนะฮะ
Surreal to
ไปแล้วครับสำหรับ Aventador นะฮะ
you make me feel wild and calm at the same time. Never felt so alive. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine. Like the stars had all aligned. I lay beside today.
โอ้โห Veyron ครับ มาแล้วนะฮะ หล่อเหลือเกินครับ ข้างหน้าก็จอดกันเรียกว่า ให้คนได้ดูกันนะฮะโอ้โห ปฏิกิริยาผู้คนนะฮะที่ ได้เจอซุปเปอร์คาร์ครับเรียกว่าถ่ายกัน ริมถนนกัน มาแล้วฮะด้านหลังครับก็มีแลมโบนะฮะ ทางตำรวจก็กันที่ให้นะฮะมี เอ เอ็ม จี จี ที เอส นะครับแล้วก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด โหมีเยอะนะฮะ Huracan Huracan Performante นะครับ Benz เอ็ม จี จี ที ห้าสิบสาม นะครับเราเข้ามาในเมืองแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในเมืองมากๆแล้ว ซึ่ง การจราจรก็ค่อนข้างติดขัดนะฮะ จะเห็นได้ว่ามี ซุปเปอร์คาร์ ก็คือพยายามอยู่แถวเดียวกันให้หมดนะฮะแต่ว่ารถก็จะมีรถติดอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านนู้นด้านนี้อยู่เยอะนะฮะเราก็พยายามไปให้อยู่แถวเดียวกันมากที่สุดนะฮะใกล้ถึงที่หมายละตอนนี้เราเข้ามาอยู่บัคเก็ตก็คืออยู่ในเมืองแล้วดูปฏิกิริยาผู้คนนะฮะ ยืน ถ่ายกันเรียกว่า สนใจซุปเปอร์คาร์กันเยอะนะฮะอันนี้ ไม่ได้มีจัดฉากไม่มีอะไรนะฮะเราผ่าฝ่ากัน <laughs> เรียกว่าเข้ามากลางเมืองกันเลยนะครับมี คนยืนริมถนนเรียกว่าจ้องมองสนใจที่จะดู รถกลุ่มแรลลี่อันนี้นะฮะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากจริงแล้วก็มีรถสวยๆเยอะนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ดีๆนะฮะเรียกว่ามีไม่ได้บ่อยที่จะขับมากันเยอะอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะสักสองสามเดือนครั้งนะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มจัดกันนะฮะตอนนี้เรามาเข้ามาอยู่ในที่จอดนะฮะเรียกว่าจัดกันหนักเหลือเกินนะครับโอ้โหมีรถเบิ้ลหนักๆเยอะนะฮะมีเบนลี่นะครับข้างหน้ามีมาเซอร์ตินะครับข้างหน้ามี nsx ครับ แล้วก็มีอูรุสนะฮะ กำลังหาที่จอดอยู่นะครับตรงนี้เป็น Huracan นะฮะ ตัวขับเคลื่อนสองนะโหด้านหลังนะครับเป็น Huracan Spyder กับ Huracan นะครับ ตัว Coupe นะฮะมากันสองคันเลยนะครับด้านนู้นก็อีกรอบนะฮะกับ Acura NSX นะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ลานจอดนะฮะที่อยู่ใต้โซนที่เรียกว่า Atlantic Station ฮะ เราก็ออกมาจากตัว Bentley Flying Spur นะครับแล้วก็มี Lamborghini Urus อยู่ข้างนะแต่ด้านนู้น โอ้โห ดังเหลือเกินครับซุปเปอร์คาร์เยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่าปิดร้าน หูแทบแตกครับโคตรดังครับเดี๋ยวพาไปดูซุปเปอร์คาร์คันอื่นๆกันเลยดีกว่านะครับมี Lambo มี McLaren มีครบนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับเรียกว่าอันนี้ปิดลานจอดกันจริงๆนะฮะเพราะว่าจัดไปกับ Lambo Huracan นะครับ McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะฮะ Bentley Continental จี ที ซี นะครับ แล้วก็มี Acura NSX ครับ มี Porsche นะฮะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ตรงนี้ก็มี สี่สามศูนย์ Spider นะฮะมี Huracan ตัว Huracan Spider นะฮะตัว หกหนึ่งศูนย์ สี่ เอ็ม จี นะฮะมี ตัว Huracan อีกนะฮะวันนี้ Huracan มาเยอะจริงแล้วก็มี โอ้มี Bentley มีตัว Aventador นะฮะตัวนี้ลั่นลั่นแน่นอนนะครับ วี สิบสอง คันนี้ มี ซี แปด Corvette นะครับมี Porsche มีตัว Huracan Performante มี Huracan Spider อีกนะฮะโอ้โหด้านโน้นก็มีมี ไอ แปด นะฮะด้านนี้นะฮะมี Wraith นะฮะ Huracan เอ่อพูดผิดนะ Aventador Roadster นะฮะ เจ็ดร้อยสี่ ตัว Rolls Royce Wraith Black Badge นะฮะ McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะฮะอันนี้มีอีกนะฮะ Rolls Royce Ghost นะฮะ Rolls Royce ตัว Dawn ฮะแล้วก็ Dawn อีก แต่นี่ที่โหดนะครับคือ Bugatti นะฮะโอ้โห Bugatti Veyron ครับที่สุดของโลกจริงนะฮะอยู่ตรงนี้แล้วครับ ที่สุดจริงๆนะฮะกับการที่ได้มาเจอ Bugatti Veyron แล้วมาจอดในลานจอดอย่างนี้นะฮะโอ้โห อันนี้เป็น Rolls Royce Dawn นะฮะลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Bugatti Veyron นะฮะคือกระจังหน้านั่นเองฮะที่ Bugatti เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะฮะก็จะทำกระจังหน้าเป็นรูปเกือกม้าอย่างเงี้ยนะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง Bugatti นะฮะและการ wrap ของคนนี้นะฮะคือ wrap ขาวดำนะครับแล้วก็มีลายตัดแดงนะฮะ ดูเบรกครับ ล้อหน้าโอ้โหจานเบรกนี่เรียกว่าเต็มเลยนะฮะ ล้อหลังก็ ล้อใหญ่มากจานเบรกก็ เอาเรื่องอยู่นะฮะ Veyron นี่เป็นรถที่ขับสี่นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อเรื่องบอกฮะตัวเนี่ยนะฮะเป็นช่องของ Veyron เนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้นะฮะในขณะที่ Chiron เนี่ยจะเป็น C ตัวใหญ่นะฮะแล้วก็ Divo เนี่ยจะเป็น C อยู่แค่นี้นะฮะคือเป็นเอกลักษณ์ของทาง Bugatti นะค่อยๆออกแบบให้มันมีความแตกต่างกันนะมาดูข้างในนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าอมตะจริงนะครับไม่ว่ากี่ปีก็ตามก็ยังดูสวยแล้วก็ไม่ได้ดูล้าสมัยเลยนะครับมาฝั่งนี้เพิ่มเติมนะฮะขอจัดไปกับตัว Bentley Continental จี ที นะฮะคันนี้มากับตัว Lambo Aventador แน่นอนนะครับวันนี้เป็น Huracan Performante นะฮะ Huracan Evo Rear Wheel Drive ครับ Spider ด้วยนะฮะด้านนี้มี ฝั่งนู้นมี Aventador นะฮะ แล้วก็มี Huracan Spyder ครับ Rolls-Royce Wraith นะฮะโหสีชมพู รับสะท้อนแสงสวยงามฮะ โอ้โห ดังเหลือเกินครับสำหรับ Aventador นะฮะ Roadster โอ้โห เนี่ยดังขนาดรถแบบสัญญาณการขโมยดังครับโคตรดังครับ Aventador คันนั้นสุดตีนครับโอ้ได้ยิน Aventador เบิ้ลต้องถอยมาดูนิดนึงฮะ เอาไปแล้ว โคตรโหดครับสิบสิบสองสูบของ Aventador นี่ที่สุดจริงๆฮะดังแบบโคตรกระหึ่ม ชอบจริงฮะกับการโอ้โหครับ โอ้โห ทำไมผมถึงรัก Aventador เพราะเหตุนี้นะหูหูแทบแตกแต่เพราะเหลือเกินนะ มาดูลานจอดด้านนี้กันบ้างนะฮะเป็น ตัว ซี อาร์ วัน นะฮะ Corvette ตัวแรงสุดของ Corvette เลยนะฮะ อันนี้เป็น McLaren หกร้อย แอล ที นะครับมี Audi r8 วี แปด นะฮะมีตัว Huracan ตัวนี้เป็นตัว Huracan Coupe นะฮะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนี่มีเอ่อ Mercedes เอ็ม จี จี ที เอส นะครับแล้วก็มีเอ่อ Aventador S นะฮะโผล่มาตรงนี้ครับแล้วก็มี Huracan ตัว Huracan Spider นะฮะมี Huracan ตัวขับเคลื่อนสองล้อเหมือนกันแต่เป็นตัว Coupe นะฮะ แล้วก็มีตัว Wraith คิดเห็นไงกับวันนี้นะครับมาแรลลี่วันนี้เราจบกันที่ตรงนี้นะฮะเรียกว่ามีซุปเปอร์คาร์ปิดทั้งลานจอดส่วนหนึ่งนะฮะไม่ใช่ทั้งลานจอดทั้งหมดแต่ว่าน่าจะประมาณสักสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคันนะครับ เยอะมากเลยนะฮะสำหรับตรงนี้ที่เห็นไงอยากให้ pb Supercar มาแรลลี่อย่างนี้อีกไหมนะฮะเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับชอบรถคันไหนเป็นพิเศษเขียนมาได้เลยนะฮะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าผมภาพ pb Supercar สวัสดีครับผม